OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาจัดโค้ช boost สักหน่อย มีมาใหม่ สอง คนนะสองคนนี่ไงนะครับผม ลืมไปได้ยังไงนะฮะโค้ช boost ใหม่ สอง คนเป็นเป๊ปกับ ชาเบียลองโซนะครับผม เป๊ปกวาร์ดิโอล่ากับชาเบียลองโซนะฮะแต่เป๊ปเนี่ยมันไปอยู่ในนามของโค้ชของบาเยิร์นนะเนี่ย มันเป็นแบบโค้ชของบาเยิร์นนะไม่ใช่โค้ชซิตี้นะฮะเป็นโค้ชของบาเยิร์นเฉยเลยว่ะ อาจจะเอาแบบอดีตมาหรือเปล่าแต่ แต่ค่าตรงเนี้ย team play style อะนะ team play style แปดสิบแปดถือว่าเยอะสุดณตอนนี้นะครับผมโอเคส่วนชาเบียลองโซ่เนี่ย ก็แปดสิบแปดเหมือนกันนะแต่เป็นเป็นสไตล์ที่อ่า สวนกลับอะนะนะครับผมเป็นสไตล์สวนกลับนะฮะ Quick Counter นะครับผมเป็น Quick Counter ส่วนเป๊ปเนี่ยก็จะเป็นอ่า Possession นะครับผม นะก็จะเป็น Possession Game นะครับผม ก็เล่นสไตล์นี้มาตลอดเอาจริง มาต้องเอาว่ะเอาจริง นะมันมี boost นะ boost เล่นบอลกับตัว ชาเบียลองโซ่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน นะเป๊ปเนี่ยเล่นบอลกับตัว ชาเบียลองโซ่รู้สึกว่าจะจะเป็น speed ต้นนะ นะ รู้สึกว่าจะเป็น speed ต้นนี่ไงนะครับผมเป็น speed ต้นนะฮะโอเค มา มา ที่จะเอาก็คือเป๊ปนี่แหละเอาจริง สิบสาม สิบสี่คืออะไรวะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ๋อ เป๊ปตอนคุมปีสองพันสิบสาม สองพันสิบสี่หรือเปล่า น่าจะใช่อลองโซ่เนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะปีปีการคุมน่าจะประมาณนั้นโอเค ห้าร้อยถือว่าไม่แพงเอาจริง ถือว่าไม่แพงดีกว่าพันห้าแล้วมีนักเตะมาด้วยอย่างนั้นมันรู้สึกว่านักเตะมันไม่ได้ใช้เอาจริงนะสมัยก่อนซื้อ ซื้อของอาร์เซนอลนะนะนักเตะไม่ได้ใช้สักคนจริงๆนะฮะได้ใช้แค่โค้ช ถ้ามาส่งเนี่ยห้าร้อยผมว่าคุ้มจัดไปแล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะฮะไป เอาคนนี้แหละ ห้าร้อยทองนะครับผม ซื้อเป๊ปกวาร์ดิโอล่าโค้ช boost ไป นะ มีเอฟเฟกต์อ้าว ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะก็น่าจะเข้าทีมด้วยอัตโนมัตินะครับผมน่าจะเข้าตรงจัดทีมโดยอัตโนมัติต้องรับปะวะ ไม่ต้อง เข้ามาได้เลยนะครับผมเปลี่ยนได้เลยฮะเป๊ปกวาร์ดิโอล่า เป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่ไงมาแล้วเป็นของ บาเยิร์นจริงๆด้วยนะโค้ช boost ของเป๊ปนะครับผมสวย นะถือว่า คุ้มค่าไหม อืมคือมันดีตรงที่ว่ามันมี boost เพิ่ม มันดีตรงนี้แหละมันมี boost และบอลกับตัวเพิ่มอาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็ดีกว่าไม่ boost ละกันเอาง่ายๆดีกว่าไม่ boost เพราะทุกอย่างมันก็เหมือนตัวของซิตี้เลยแต่ซิตี้ไม่มี boost แค่นั้นเอง นะครับผมฉะนั้นโค้ช boost ต้องดีกว่าสิ อืม ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม มีคนหนึ่งที่เห็นชัดเจน นะ คนหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ ดิแคลนไรท์จาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผม จาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง อันนี้คือตัวที่มีโค้ด boost นะครับผม จาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะฮะ มีใครปะวะ เดบรอยเนี่ย หนึ่งร้อยสอง อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ติด boost ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นะ ถ้าไม่ติด boost ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน boost โค้ดนะ boost ของโค้ดอะ ไม่แน่ใจนะครับผม ขึ้นมาสี่เลย นะฮะ ไม่แน่ใจ จูด ลุยดิอาร์ต เท่าเดิม หลายๆคนเท่าเดิมที่ที่มีเปลี่ยนแปลงณตอนนี้มี อ่า ดิแคลนไรท์มา หนึ่งร้อยหนึ่ง นะฮะ ดิแคลนไรท์ หนึ่งร้อยหนึ่ง คนอื่น คนอื่นไม่ขึ้นนะ คนอื่นไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวลองจัด auto ดูก่อน auto ว่าใครจะมาได้บ้าง อืม ไม่ขึ้น นะ ไม่ขึ้น คือ overall ไม่ขึ้นก็จริงแต่ stat มันเพิ่มนะ stat มันเพิ่มนะ นะ ตอนนี้ที่เห็นชัดเจนก็คือ เอ่อ ดิแคลนไรท์ที่ขึ้นมา มาจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ คนอื่น คนอื่นไม่ขึ้นนะ คนอื่นไม่ขึ้น นะ คนอื่นไม่ขึ้น ต้องดูใครอีกอะ เอ็มบัปเป้เหรอ โอเดการ์ด โอเดการ์ดเวอร์ชันนี้ หนึ่งร้อย ปกติ มันก็อาจจะดูยากเลยนะ เอาจริง จูดหนึ่งร้อย ปกติไหม นะ ที่ ที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็มีดิแคลนไรท์นี่แหละที่ขึ้นมา นะครับผม ก็จะมีดิแคลนไรท์ที่ขึ้นมา นะฮะ มีใครอีกไหม ซอนเหรอ ซอนมันร้อยหนึ่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ นะ ถ้าติด boost อะนะ โอเค ก็ ก็ดีกว่า ไม่มี boost เพราะมัน มัน boost ทั้งทีมนะ อย่าลืม ว่ามัน boost ทั้งทีมเลยสำหรับได้บอลกับตัวนะครับผม เห็นไหม boost ทั้งทีมนะครับผม boost ทั้งทีมก็ถือว่าดีกว่าไม่ boost แน่นอน แต่ก็ห้าร้อยทองผมว่ามันคุ้มนะ มันคุ้มสำหรับห้าร้อยทองผมว่ามัน boost ทั้งทีมนะแล้วก็ใช้ยาวๆนะครับผม โอเค โอเค แต่ที่ชัดเจนก็คือดิแคลนไรท์เนี่ยขึ้น น่าจะเป็นคนเดียวมั้งนะ แต่ขึ้น ฟอร์ม B ถ้าเป็นฟอร์ม C นี่ไม่แน่ใจว่ะนะแต่ถ้าเป็นฟอร์ม A อาจจะเป็นหนึ่งร้อยสองก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับผม โอเค ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ นะ ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ ใช่ว่ามันจะไม่ขึ้นเลยนะครับผม มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ย แบบเดิมก็ดีก็ไม่ได้แย่ นะครับผม แต่ดิแคลนไรท์ก็หนึ่งร้อยปกตินะครับ แบบเดิมก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้ามี boost ก็ถือว่าดีกว่านะห้าร้อยทองไม่แพงนะครับผม จัดไปนะดีกว่าไปสุ่มพวก epic แล้ว ได้ได้พวก standard อะไรอย่างนั้นมัน fail มากกว่าจริงๆซึ่งอย่างนี้ผมว่าคุ้ม นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับซื้อโค้ด boost Pep Guardiola นะก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่นะครับผม boost เล่นบอลกับตัว นะ Pep Guardiola ส่วนชาบีลองโซ่เนี่ย boost speed ต้น นะถ้าใครสายความเร็วสายสวนกลับก็จัดไปแต่ผมเป็นสายครองบอลนี่แหละเล่นมาก็มีแต่สไตล์นี่แหละที่เข้ามือสุด <laughs> จริงๆ ต่อบอลหาช่องยิงอะไรอย่างเงี้ยนะสวนกลับได้ไหมก็สวนกลับได้เหมือนกันนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย Let's